ข้อ 26 นะครับ ก็เป็น ข้อแรกของตอนที่ 2 นะครับ เป็นแบบเติมคำตอบนะครับ ก็ ถามว่ากำหนดให้ A B และ C เนี่ยเป็นเซตใดๆ แล้วก็จำนวนสมาชิกของ A บวกจำนวนสมาชิกของ B บวกจำนวนสมาชิกของ C เนี่ยเท่ากับ 301 แล้ว จำนวนสมาชิกของ A union กับ B union กับ C เนี่ยเท่ากับ 102 แล้ว จำนวนสมาชิกที่ A intersect กับ B intersect กับ C เนี่ยมีค่าอย่างน้อยเท่ากับข้อใดนะครับ ก็เราก็ต้องมารู้จักคำว่า union แล้วก็ intersect ก่อน union คืออะไร เวลาโจทย์เขาบอกว่า A union กับ B เนี่ย อันนี้คือ union นะครับ A union กับ B คืออะไร สมมติว่าอันนี้เป็นเซตของ A อันนี้เป็นเซตของ B union กันหมายความว่า เซตที่ประกอบไปด้วย เซตที่มี สมาชิก ของ A หรือ B นะครับ ดังนั้นมันก็เลยรวมหมดเลย ซึ่งก็คือที่แรงเงา ก็คือหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น intersect ล่ะ A intersect กับ B อันนี้คือ intersect intersection มันคือ สมมติว่านี่คือ A อันนี้คือ B นะครับ มันคือบริเวณนี้นั่นเอง ถ้าเป็น พูดเป็นภาษาไทยก็คือ เซต ที่มีสมาชิก ของ เซต A และ B ซ้ำกันนะครับ ที่ซ้ำกัน ดังนั้นตรงนี้มันซ้ำกันใช่ไหมครับ มันซ้อนทับกันอยู่ ก็เลยเป็นตรงนี้นั่นเอง ทีนี้ยังมีอีกก็คือ เขาเรียกว่า สัญลักษณ์คือ A ลบ B นะครับ มันคือ เซต ที่มี สมาชิก ของ A แต่ ไม่เป็นสมาชิกของ B ดังนั้นถ้านี้เป็น A อันนี้เป็น B นะครับ A ลบ B ก็จะเป็นตรงนี้ ก็คือเป็นของ A แต่ไม่เป็นของ B นะครับ อันสุดท้ายครับเขาเรียกว่า complement ของ A หรือว่า A dash เขาเรียกว่า complement นะครับ ของ A มันคือ เซต ที่มี สมาชิก ของ เอกภพสัมพัทธ์นะครับ แต่ ไม่เป็น สมาชิกของ A ก็คือสมมติว่าเอกภพสัมพัทธ์คืออันนี้นะครับ เอกภพสัมพัทธ์เนี่ยส่วนใหญ่โจทย์จะไม่บอกมานะครับ แต่ถ้าโจทย์บอกมาเนี่ยเราก็ต้อง คือเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมันเหมือน ขอบเขตของโจทย์ข้อนั้นๆว่าเราจะคิดแค่ขอบเขตเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าโจทย์ไม่บอกมาเนี่ยเราก็จะคิดอยู่ในกรอบของเรื่องจำนวนจริง เราจะไม่พูดถึงจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ถ้าในวงกลมนี้เป็น A complement เนี่ย A complement เนี่ยจะเป็นส่วนข้างนอกนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำโจทย์กัน โจทย์บอกว่า n ของ A บวก nb บวก nc เนี่ยเท่ากับ301ใช่ไหมครับแล้วก็ na u b u c เนี่ยเท่ากับ102แล้ว n a in b in c เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะครับเราก็ต้องวาด แผนภาพเวนออยเลอร์ก่อนแผนภาพเวนออยเลอร์คืออะไรก็คือไอ้วงกลมเนี่ยแหละ เขาเรียกว่าแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ให้อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C นะครับ แล้วเราก็จะเขียนตัวแปรเข้าไปข้างในเลย ก็คือ A B C D E F แล้วก็ G นะครับ ทีนี้เรารู้อะไรบ้าง NA บวก NB บวก NC เท่ากับ301ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า NA มีอะไรบ้าง A บวก B บวก E บวก F และ NB มีอะไรบ้าง B บวก C บวก D บวก E แล้ว C มีอะไรบ้าง D บวก E บวก F บวก G นะครับ อันนี้ก็คือเท่ากับ NA บวก NB บวก NC เท่ากับ301 301นะครับ ทีนี้เราก็จะมารวมเห็น B เห็น A เห็นอะไรพวกนี้ที่มันซ้ำกันใช่ไหมครับเราก็จะมารวมเราก็จะได้ว่า A บวก 2B บวก C บวก 2D บวก 3E บวก 2F บวก G เท่ากับ301นะครับ นี่ก็เป็นสมการแรก ทีนี้ อันนี้เนี่ยคือผลที่ได้จากสมการนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาดูสมการนี้บ้าง n ของ A union B union C ใช่ไหมครับ มันก็มาจากอะไร ดูในรูปนี้ มันก็คือ a บวก b บวก c บวก d บวก e บวก f บวก g ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า a บวก b บวก c บวก d บวก e บวก f บวก g เนี่ยจะเท่ากับ102อันนี้ก็มาจากสมการที่2นั่นเอง อันนี้มาจากสมการที่1ทีนี้ เราก็จะเอามาลบกันนะครับ โดยการเอาสมการที่1เนี่ยมาลบด้วยสมการที่2ก็จะเหลือเป็น b บวก d บวก 2e บวก f เท่ากับ199ทีนี้ไอตัวนี้เนี่ยติด b ติด d ติด e ติด f ใช่ไหมครับ แล้วเราตั้งให้เป็นสมการที่3เหมือนกัน แล้วเอาสมการที่3เนี่ย เอาสมการที่2มาลบสมการที่3เพื่อจะได้หาตัวแปรอื่นบ้างนะครับ ก็จะเหลือเป็น a บวก c ลบ e บวก g เท่ากับลบ97ก็ย้ายข้างนะครับ ก็จะเป็น e ลบ a ลบ c ลบ g เท่ากับ97ก็ตั้งอันนี้เป็นสมการที่4นะครับ ทีนี้มาดูก่อนว่าโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่า A intersect B intersect C เนี่ยมีค่าอย่างน้อยเนี่ยเท่ากับเท่าใดนะครับ A intersect C intersect A intersect B intersect C ใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง เราต้องก็คือตัว E ใช่ไหมครับ ก็ถามว่า E เนี่ยมีค่าอย่างน้อยเท่าไหร่ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ E มีค่าอย่างต่ำเท่าไหร่ ก็ถ้าสมมุติว่า เราต้องมาดูสมการที่4นะครับ จะเขียนใหม่ ก็จะได้ว่า e เนี่ยลบด้วย a บวก c บวก g เท่ากับ97เขาถามว่า e เนี่ยมีค่าอย่างน้อยเท่าไหร่ ถ้า a บวก c บวก g เนี่ย เท่ากับ 0 จะได้ว่า e เนี่ยเท่ากับ 97 เลยใช่ไหมครับ และถ้า a บวก c บวก g เนี่ย มันไม่มีทางติดลบใช่ไหมครับ ไม่มีทาง ติดลบ ทีนี้ถ้า a บวก c บวก g เท่ากับบวก เป็นเลขจำนวนบวก e ก็จะเท่ากับ 97 แล้วก็ย้ายพวกนี้ย้ายข้างไปก็จะเป็น 97 บวก a บวก c บวก g ใช่ไหมครับ ดังนั้นค่าที่น้อยที่สุดเนี่ยก็คือ 97 เลย ถ้ามากกว่านั้นก็จะเป็นบวก a บวก c บวก g ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ แต่โจทย์ถามน้อยที่สุด ดังนั้นก็ต้องตอบ 97 เลย ข้อนี้ก็เลยตอบว่า จำนวนสมาชิกของ A intersect B intersect C เนี่ยเท่ากับ 97 นะครับ